การสร้างโจทย์ปัญหาตอนที่ 1 สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาฝึกแต่งโจทย์ปัญหากัน ไหนใครจะเป็นอาสาสมัครออกมาคนแรกครับ
หนูค่ะ
พิมพ์จับสลากในขวดแล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์ที่จับได้บนกระดานเลยครับ
35,000 บวก 17,300 เท่ากับเท่าไหร่
จากประโยคสัญลักษณ์นี้พิมพ์จะแต่งโจทย์ว่ายังไงดีครับ
พ่อมีเงินในบัญชีอยู่ 35,000 บาท นำไปฝากเพิ่ม 17,300 บาท พ่อมีเงินในบัญชีทั้งหมดกี่บาท
เอาล่ะครับ คราวนี้เรามาหาคำตอบจากโจทย์ที่พิมพ์แต่งกันนะครับ จากโจทย์ที่ว่าพ่อมีเงินในบัญชีอยู่ 35,000 บาทนำไปฝากเพิ่ม 17,300 บาท พ่อมีเงินในบัญชีทั้งหมดกี่บาท สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ พ่อมีเงินในบัญชีอยู่ 35,000 บาทนำไปฝากเพิ่ม 17,300 บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือ พ่อมีเงินในบัญชีทั้งหมดกี่บาท จากโจทย์เขียนรูปบาร์โมเดลได้ดังนี้นะครับ จากรูปบาร์โมเดลแสดงวิธีทำได้คือ พ่อมีเงินในบัญชีอยู่ 35,000 บาทนำไปฝากเพิ่ม 17,300 บาท ดังนั้นพ่อมีเงินในบัญชีทั้งหมดเท่ากับ 35,000 บวก 17,300 บาท 0 บวก 0 ได้ 0 0 บวก 0 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 5 บวก 7 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 3 บวก 1 ได้ 4 รวมกับที่ทดอีก 1 เป็น 5 35,000 บวก 17,300 ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 52,300 ดังนั้นพ่อมีเงินในบัญชีทั้งหมด 52,300 บาท ต่อไปเรามาตรวจคำตอบกันนะครับ ตรวจคำตอบโดยหาผลต่างของเงินที่พ่อมีในบัญชีทั้งหมด และจำนวนเงินที่พ่อมีอยู่เดิมจะได้เป็น จากคำตอบที่ได้คือ พ่อมีเงินในบัญชี 52,300 บาท และสิ่งที่โจทย์กำหนดคือ เดิมพ่อมีเงินอยู่ในบัญชี 35,000 บาท ดังนั้น พ่อนำเงินมาฝากธนาคารเพิ่ม 52,300 ลบด้วย 35,000 บาท ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 17,300 บาท ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนด เพราะฉะนั้นคำตอบพ่อมีเงินในบัญชีทั้งหมด 52,300 บาท เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ใครจะเป็นคนต่อมาดีครับ
หนูค่ะ
จับสลากแล้วเขียนบนกระดานเลยครับ
34,500 ลบด้วย 12,450 เท่ากับเท่าไหร่
พีชจะแต่งโจทย์ว่ายังไงดีครับ
แม่มีเงินอยู่ 34,500 บาท ซื้อโทรทัศน์ 32 นิ้ว 1 เครื่อง ราคา 12,450 บาท แม่เหลือเงินกี่บาท
เรามาหาคำตอบจากโจทย์ที่พิมพ์แต่งกันนะครับ แม่มีเงินอยู่ 34,500 บาท ซื้อโทรทัศน์ 32 นิ้ว ราคา 12,450 บาท แม่เหลือเงินกี่บาท สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ แม่มีเงินอยู่ 34,500 บาท ซื้อโทรทัศน์ 32 นิ้ว ราคา 12,450 บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือ แม่เหลือเงินกี่บาท เขียนรูปบาร์โมเดลได้ดังนี้ จากรูปบาร์โมเดลแสดงวิธีทำได้คือ แม่มีเงินอยู่ 34,500 บาท ซื้อโทรทัศน์ราคา 12,450 บาท ดังนั้นสามารถหาจำนวนเงินที่แม่เหลืออยู่ โดยการนำเงินที่แม่มีมาลบด้วยราคาของโทรทัศน์ จะได้เป็น 34,500 ลบด้วย 12,450 บาท 0 ลบด้วย 0 ได้ 0 0 ลบด้วย 5 ไม่ได้ จึงต้องขอยืม 5 มา 1 เหลือ 4 และ 0 เป็น 10 10 ลบด้วย 5 ได้ 5 4 ลบด้วย 4 ได้ 0 4 ลบด้วย 2 ได้ 2 3 ลบด้วย 1 ได้ 2 34,500 ลบด้วย 12,450 บาท จึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ 22,050 บาท ดังนั้นแม่เหลือเงิน 22,050 บาท ตรวจคำตอบ จากคำตอบแม่เหลือเงิน 22,050 บาท และสิ่งที่โจทย์กำหนดคือ แม่ซื้อโทรทัศน์มาราคา 12,450 บาท ดังนั้นแม่มีเงินอยู่เท่ากับ 22,050 บาท บวก 12,450 บาท ซึ่งได้ผลบวกคือ 34,500 บาท ดังนั้นแม่มีเงินอยู่ 34,500 บาท ตรงตามที่โจทย์กำหนด คำตอบที่ได้ถูกต้อง
คนต่อมาล่ะครับ
ปุ๊กค่ะ
ปุ๊กจับสลากแล้วเขียนบนกระดานเลยครับ
25 คูณ 20 เท่ากับเท่าไหร่
ปุ๊กจะแต่งโจทย์ว่ายังไงดีครับ
ปุ๊กซื้อสมุดจดมา 25 เล่ม ราคาเล่มละ 20 บาท ปุ๊กต้องจ่ายเงินเท่าไหร่
เรามาหาคำตอบจากโจทย์ที่ปุ๊กแต่งกันนะครับ ปุ๊กซื้อสมุดจดมา 25 เล่ม ราคาเล่มละ 20 บาท ปุ๊กต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ ปุ๊กซื้อสมุดจดมา 25 เล่ม ราคาเล่มละ 20 บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือ ปุ๊กต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เขียนรูปบาร์โมเดลได้ดังนี้ จากรูปบาร์โมเดลแสดงวิธีทำได้คือ ปุ๊กซื้อสมุดจดมา 25 เล่ม ราคาเล่มละ 20 บาท ดังนั้นสามารถหาจำนวนเงินที่ปุ๊กต้องจ่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ถามด้วยการนำจำนวนสมุดจดทั้งหมดมาคูณกับราคาของสมุดจด 1 เล่มจะได้เป็น 25 คูณ 20 เริ่มจากหลักหน่วย นำ0ในหลักหน่วยคูณ 25 0 คูณ 5 ได้ 0 0 คูณ 2 ได้ 0 ดังนั้น 0 คูณ 25 จึงเท่ากับ 0 ต่อมาคูณในหลัก 10 นำ2ในหลัก 10 หรือ 20 คูณ 25 ใส่ 0 ในหลักหน่วย 2 คูณ 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 2 คูณ 2 ได้ 4 รวมกับที่ทดอีก 1 เป็น 5 ดังนั้น 2 คูณ 25 ได้ 500 0 บวก 0 ได้ 0 0 บวก 0 ได้ 0 5 ไม่มีตัวบวก ดึง 5 ลงมา 25 คูณ 20 จึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ 500 ตรวจคำตอบ จากคำตอบปุ๊กต้องจ่ายเงินทั้งหมด 500 บาท และสิ่งที่โจทย์กำหนดคือปุ๊กซื้อสมุดจดมา 25 เล่ม ดังนั้นสมุดจดราคาเล่มละเท่ากับ 500 หารด้วย 25 ซึ่งได้ผลลัพธ์คือสมุดจดราคาเล่มละ 20 บาท ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนด ดังนั้นคำตอบที่ได้ถูกต้องครับ
คนต่อไปใครดีครับ
หนูค่ะ
เหลือสลากอันเดียวแล้ว จอยเขียนบนกระดานได้เลยครับ
900 หารด้วย 30 เท่ากับเท่าไหร่
จอยจะแต่งโจทย์ว่าอะไรดีครับ
แม่ให้ค่าขนมเดือนพฤศจิกายนมา 900 บาท ถ้าแบ่งใช้ทุกวัน วันละเท่าๆกัน จะใช้ได้วันละกี่บาท
เรามาหาคำตอบจากโจทย์ที่จอยแต่งนะครับ แม่ให้ค่าขนมเดือนนี้มา 900 บาท ถ้าแบ่งใช้ทุกวันวันละเท่าๆกัน จะใช้ได้วันละกี่บาท สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ แม่ให้ค่าขนมเดือนนี้มา 900 บาท ถ้าแบ่งใช้ทุกวันวันละเท่าๆกัน สิ่งที่โจทย์ถามคือใช้ได้วันละกี่บาท เขียนรูปบาร์โมเดลได้ดังนี้ จากรูปบาร์โมเดลแสดงวิธีทำได้คือ แม่ให้ค่าขนมเดือนนี้มา 900 บาทถ้าแบ่งใช้ทุกวันวันละเท่าๆกัน ดังนั้นสามารถหาจำนวนเงินที่จอยจะได้ใช้ต่อวัน โดยการนำเงินค่าขนมที่แม่ให้มาหารด้วยจำนวนวันที่จะต้องใช้เงินทั้งหมด จะได้เป็น 900 หารด้วย 30 30 หาร 90 ได้ 3 เพราะ 30 คูณ 3 ได้ 90 90 ลบด้วย 90 ได้ 0 ใส่ 3 ในหลัก 10 30 หาร 0 ได้ 0 ใส่ 0 ในหลักหน่วย 900 หารด้วย 30 ได้ 30 ดังนั้น จอยจะใช้เงินได้วันละ 30 บาท ตรวจคำตอบ จากคำตอบจอยจะใช้เงินได้วันละ 30 บาท และสิ่งที่โจทย์กำหนดคือ แบ่งเงินใช้เป็นเวลา 30 วัน วันละเท่าๆกัน ดังนั้น แม่ให้เงินค่าขนมจอยเท่ากับ 30 คูณ 30 ได้ผลลัพธ์คือ แม่ให้เงินค่าขนมจอย 900 บาท ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนด ดังนั้นคำตอบที่ได้ถูกต้องครับ
ทำกิจกรรมแล้วเรามาช่วยกันสรุปการสร้างโจทย์ปัญหาที่ได้เรียนกันในวันนี้นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหานั้นจะต้องสร้างโดยสังเกตจากที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถาม จากนั้นดูโจทย์ให้สัมพันธ์กับประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ เช่น ถ้าประโยคสัญลักษณ์มีเครื่องหมายบวก โจทย์ปัญหาที่เราแต่งควรจะมีคำว่าเพิ่ม ได้อีก หรือคำอื่นที่มีความหมายในทางเพิ่มขึ้น หรือถ้าเป็นโจทย์ปัญหาการลบ เวลาแต่งโจทย์ ควรจะมีคำในทางที่ลดลง เช่น ใช้ไป หักไป ลดลง เป็นต้น น้องๆหมั่นทบทวนแบบฝึกหัดบ่อยๆ ก็จะเก่งมากขึ้นในการสร้างโจทย์ปัญหาค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนอีกครั้งด้วยการลองคิดประโยคสัญลักษณ์ขึ้นมา แล้วแต่งโจทย์ปัญหาให้เหมาะสมกับประโยคสัญลักษณ์นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ